โอเคคุณผู้ชมล่าสุดจากย้ายมาทำรังในนี้ละของกูกลายเป็นอาณาจักรของมันแล้วล่าสุดตอนนี้คือแบบกำลังเข้า Genshin ก็ก็ไม่รู้นะว่าคอมมันจะดับตอนไหนก็ไปดูในเกมกันเลย มาเราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะเราก็มาเจอกับพ่อพระเอ้ยไม่ใช่คุณปู่ของเราในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะฮะคุณปู่จงหลีคุณปู่หกพันปีของเราในที่สุด ไอ ดี เราก็มีเทพครบสามองค์แล้วนะฮะมีเวนติจงหลีแล้วก็ไรเดนโชกุนไปมาทำการรีวิว ไอ ดี ราคาพันล้านก็ส้นตีนแล้วเราจะมาทำการใช้คนแก่ไปตีบอสหินก็คือไอ้ของอัพตัวเองนั่นแหละของอัพใครก็ไปหาตีกันเองนักเลงพอไหมล่ะนี่ชอบท่าเตะของปู่เขามากเลยท่าเตะแกแบบเท่มากแล้วก็นี่ดีลุกที่ผมหลุด rate ได้มานะ หลายคนเกลียดเสาปู่มากเลยนะมันน่ารำคาญตอนเวลาตีมอนเนี่ยจริงๆมันก็น่ารำคาญจริงนั่นแหละเราก็แบบอย่าหวั่นไหวอะไรกันง่ายๆขนาดนั้นนะมาแพ้มาอะไรวะเนี่ย เทนโดมันโช ไปซะตัดไปตอนรีวิว ไอ ดี เลยแล้วกันก็ตัดมาที่ เสียงไก่ร้องก็ตัดมาที่ map ซูเมรุผมก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นซากของซูเปอร์ลูนการ์ดขอตั้งชื่อแบบนี้แล้วกันโอ้ยไก่ไม่ร้องอะไรวะผิดหวังว่ะล่าสุดแม่งมี quest ที่กูทำแล้วก็ ไอ ดี ผมนะฮะก็มีตัวละครห้าดาวอยู่ก็ประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สี่ตัวไม่รวม Traveler นะ Traveler นี่คือตัวละครห้าดาวอยู่แล้วผมไม่รวมส่วนอาวุธห้าดาวก็จะมีถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ยินเสียงไก่ก็ปกตินะฮะส่วนอาวุธห้าดาวผมก็จะมีนี่โดนัทสีม่วงแล้วก็งาวม่วงแล้วก็หอกเขียวแล้วก็ดาบบรรยากาศที่ผมแบบรอคอยมานานแสนนานมีสปิตเตอร์แล้วก็อาวุธชิ้นแรกของผมก็คืออาคูล่าโฟเนียแล้วก็ดาบแดงสีดำเฮ้ยแล้วก็ดาบดำสีแดงแล้วก็สกายวาร์ดสเปียร์ที่ผมได้มาแบบสุ่มทีเดียวกูได้เลยแบบกูโคตรดีใจอ่ะดีใจในที่นี้คือแบบกูออกทองนะกูถึงดีใจอ่ะและตัวละครที่ผมรักที่สุดเป็นลูกรักของผมก็คุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่านี่ตัวละครลูกรักของผมผมยอมสุ่มได้แบบจนได้ ซี หนึ่ง คิดดูเอาจริงๆผมว่าจะสุ่ม ซี สอง แต่ ซี สอง ที่ผมได้ก็คือนี่ตัวนี้เลย ซี สอง ที่ผมได้มาก็คือนี่แม่งดีลุกไอสัตว์ได้มาทำส้นตีนอะไรก็ไม่รู้กูไม่ได้เล่นและตัวละครลูกรักของอีกตัวนึงคือเซียวครับจากเตี้ยขัดเกาสองคิดดูเอาจริงๆขัดเกาสามก็ได้นะแต่ผมไม่ทำหรอกและอีกอันหนึ่งที่ผมแบบอยากได้ก็คือนี่หอกจงหลีครับหอกปู่เขานี่เองหอกปู่เขามีนี่ไงออฟลองมันเป็นเนี่ยพลังโจมตีใช่ป่ะคือแบบมันเหมาะมากกับมันเหมาะกับเฉินเหอมากคุณผู้ชมแม่งเชี่ยมไก่ร้องทั้งทีเลยวะไอสัตว์มันเหมาะกับเฉินเหอมากมันแบบมันเหมาะเอามาแบบเอามา buff พลังโจมตีของน้องอายากะมากเลยข้างใครอายากะ <laughs> โอเคเห็นนี่แล้วมันหมั่นไส้วะ กูเห็นแล้วมึงละหมั่นไส้ขอรัดหน้าทีดิเวนตื่นมาดิตื่นมานี่นี่ มึงเห็นไหมเทพเทพมาทำไม มึงเห็นไหมมึงลุกเร็วๆดิล่าสุดมันก็ตีกระลูนการละ ปัง ปัง ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงคีย์บงคีย์บอร์ดก็ปกตินะฮะผมเป็นคีย์บอร์ดแบบ blue switch ตอนแรกแม่งซื้อมาไม่ได้คิดเลยหรอกว่าแม่งน่ารำคาญดีสรุปแม่งรำคาญจริงๆเหี้ยมันโคตรรำคาญนะ เนี่ยผมอยากผมอยากซัดกับไอ้นี่มากเลยคุณผู้ชมแม่งผมอยากซัดกับคนเนี้ยเนี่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 ยรุ่นการ์ดตัวเนี้ยอยากรู้เหมือนกันว่าโกกับมึงใครจะชนะวะแบบก็คิดดูเอาอะวีรกรรมของไรเดนโชกุนอะผ่าเกาะได้คิดดูเนี่ยผ่าเกาะได้ดาบบูบ้าซอสบูบ้าซอสผ่าเกาะแล้วก็เนี่ยวีรกรรมของปู่ก็คือแบบถ้าจะไม่ผิดนะก็คือเอาหอกลงทันสวรรค์ตรงเนี้ยปั้งกลายเป็นเกาะตรงนี้เลยแล้วก็วีรกรรมของเวนตินะเนี่ยวีรกรรมของเวนติก็คือเอาลมเป่าแบบจนเกาะตรงเนี้ยหายมาแบบมาร์คเลฟเนี่ยแต่ละองค์มันมีวีรกรรมของเขาอยากรู้เหมือนกันว่าวีรกรรมของเทพไม้จะเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะว่าเทพไม้เป็นยังไงก็ไปหาเล่นเรื่องเอาเองมันก็จะมีอยู่ในเรื่องแหละแค่นั้นแหละเอาตรงปะ map ซูเมรุเป็น map ที่สวยนะแต่ผมยังไม่ได้สำรวจเลยโอ้มันเป็นมันตัวใหญ่อย่างวะถ้าเกิดแบบกูซัดมันจะเป็นยังไงวะก็คิดดูอะตัวใหญ่จนแบบมีอยู่ใน minimap อะคิดดูใหญ่เกินโคตรพ่อโคตรแม่รุนกันเลยนั่นน่ะถ้าเกิดมึงตื่นขึ้นมานี่กูกูกูตกใจแค่นั้นแหละมาครับเราจะไปดูซากโบราณสถานนะครับเออว่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจงหลีกับรุนกาตัวเนี้ยแม่งใครเกิดก่อนวะ <laughs> นี่จะเป็นซากโบราณสถานที่อารยธรรมโบราณที่เขาได้สร้างไว้โอ้โหแม่งมีไดโนเสาร์รุนการ์ดด้วยไดโนเสาร์รุนการ์ดว่ะคุณผู้ชมเอาคนแก้หกพันปีไปซัดไดโนเสาร์มาครับเฮ้ยมันอึดจังวะแม่งอึดจังวะนี่เออเทพสายฟ้าแม่งโดนช็อตซะเองตอนนี้คือแบบบรรยากาศคือแบบมืดมากบอกเลยมันโคตรน่ากลัวแค่นั้นแหละเดี๋ยวผมจะถ่ายข้างนอกให้ดูนะไปไปดูข้างนอกกันและนี่ก็จะเป็นข้างนอกเลยครับคือแบบแม่งบรรยากาศโคตรมืดนี่ก็เป็นไฟหน้าห้องผมคือแบบบรรยากาศแม่งเย็นแต่เยือกเลยเหมือนยังกับพายุเข้าคิดดูวันนี้กูจะไปทำงานได้เปล่าก็ไม่รู้ เสียงรถวิ่งวะดูดูแค่นี้แหละจบดูแค่นี้แหละกูไม่ให้ดูอะไรมากหรอกไปแล้วคือแบบว่าเข้ามาในห้องคือแบบจอคอมกูสว่างมากในคลิปมันนะเอาเข้าไปในเกมต่อเลยครับมาครับเรามาอยู่ในเกมกันต่อครับผมเมื่อกี้คุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นแล้วนะฮะว่าบรรยากาศข้างนอกมันมืดมากคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะบอกว่าไงดีอะไร้สาระหรือเปล่าก็คิดเอาเองไม่บอกกูยอมเปิด ulti เพื่อวิ่งบนน้ำเลยเนี่ยอาซุเคโออุมเนโบอาคิอัตซึเนะเป็นไงล่ะไม่อยากโดนลิขสิทธิ์พูดเองก็ได้ไอ้สัสเฮ้ยมันคนละเพลงไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยรีวิวไอดีเรายังไม่จบมารีวิวต่อรีวิวต่อแหมเกือบลืมเกือบลืมไรเดนโชกุนของผมนะครับก็จะใช้เป็น Artifact สี่ Emblem นะฮะและตรงนาฬิกานะครับผมก็จะใช้เป็นฟื้นฟูพลังงานนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นแบบพลังโจมตีนะครับทองถ้วยจริงๆก็จะมีถ้วย Electro ด้วยนะฮะ Electro ก็จะให้สาระใส่และหมวกก็จะใช้เป็นอัตรา cri นะฮะและ stat ที่ผมได้ก็ประมาณนี้นะฮะนี่ครับห้าสิบห้า สามสิบห้าแล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ส่วนปูจงนะฮะผมเพิ่งได้มาก็ไม่มีอะไรมากหอกก็เป็นแบ็กซาเซลอ่า artifact ก็มั่วๆไปขโมยของเดีโอนามาเนี่ยส่วนเลเวลก็แปดสิบน้องโคโคมี่เป็นลูกรักเนื่องจากน้องอวยพรให้ผมไงแล้วน้องก็มาตามคำอวยพรของตัวเองพูดทำไมอาวุธก็จะเป็น Ever Gutting Moon Go นะฮะหรือโดนัทม่วงขัดสองแล้วก็เซต artifact ก็จะเป็น Ocean อะไรสักอย่างนั่นแหละอ่านไม่ออกส่วนอันนี้ก็ใช้เป็น Hug of Oplet อ่านถูกไหมไม่รู้ช่องเถอะแล้วก็ดาบก็จะใช้เป็นของตัวเขาเองนั่นแหละส่วนลูกรักอีกตัวหนึ่งของผมก็จะเป็นเซียวนะฮะ stat ก็จะประมาณนี้ดาบเขียวขัดม่วง artifact ก็เซตใหม่เลยครับนี่แล้วก็ดูเบิ้งแล้วก็จำจำแล้วก็เบิ้งแน่อัตราขี้ความแรงขี้โอ้โคตรภูมิใจกูทำได้ไงก็ไม่รู้แล้วก็เจินเหอครับเจินเหอนี่คือแบบสองชีเมสองกาดีเอเตอร์ส่วนอาวุธก็จะใช้เป็นดาบเอ้หอกเขียวนะจริงๆคุณผู้ชมจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะ Electric Spear เนี่ยมันก็โอเคเหมือนกันเออนี่นี่ลืมลืมลืม artifact เฉินเหอก็เป็นพลังโจมตีล้วนเลยนะครับอยู่ดีๆแม่งลมลมพัดมาเฮียกูหนาวเลยไม่ค่อยสบายซะด้วยอากาศแม่งน่านอนส่วนกันยูนะครับ stat ก็ประมาณนี้แหละ โอ้เรียบร้อยมันประตูปิดเองฮะอาวุธก็จะใช้เป็นอาวุธของอินาซึมะนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้คือแบบกำลัง craft prototype อยู่ผมว่าจะไม่กด เอ มอส ผมว่าจะไปรอลุ้นในตู้ถาวรดูเนี่ยก็พูดซะอย่างเนี้ยจริงๆมันก็กดแหละส่วนอายากะนะครับเอาตรงแบบพูดแบบพูดจาพอๆก็เป็นเป็นแบบเป็นลูกสาวของเรานั่นเองนะฮะส่วนเซต artifact นะก็จะเป็นสีพิศาจ Slayer นะฮะอาวุธก็แน่นอนครับเป็นมิสปิเตอร์ดาบม่วงของเรานั่นเอง stat ก็นี่ครับอัตราคีต่ำเตี้ยเลียดินมากอ้อแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมแบบผมไม่ได้ตั้งใจปั้นนะแต่แม่ง
Okay.
stat กูงงทำไมมันสวยอย่างวะส่วนเซตก็จะเป็นสีชิเมนาวานะฮะดาบก็จะเป็นดาบ บี พี กลุ่มดาวศูนย์ทุกตัวที่ผมพูดมาคือมีอายากะกลุ่มดาวหนึ่งอยู่ตัวเดียวนะฮะทุกตัวกลุ่มดาวศูนย์หมดเลยมีอายากะลูกรักตัวเดียวครับที่กลุ่มดาวหนึ่งจริงๆผมจะปลดดาวสองแล้วแหละแต่นี่ดาวสองคือกูตัวนี้มาทำไมก็ไม่รู้อ่ะลืมอีกตัวหนึ่งเวนติแล้วก็คาซึฮะคาซึฮะนี่ผมใช้เป็นดาบ Iron Sting นะฮะส่วนเวนติก็ใช้เป็นธนู บี พี เซตก็ปกติเลยครับ artifact ของคาซึฮะก็สี่ลมเวนติก็สี่ลมที่เหลือก็เป็นชำนาญธาตุทั้งหมดนะฮะง่ายๆไม่ถ้าเกิดเป็น
Okay. Okay.
support ก็นั่นแหละชำนาญธาตุชำนาญธาตุแล้วก็ชำนาญธาตุส่วนเวนติก็จะใช้เป็นนี่เลยครับความแรงคีโบนัสความเสียหายลมแล้วก็พลังโจมตีเซตของเวนติก็จะคล้ายๆแบบ ดี พี เอส นะฮะที่เหลือก็ไม่ได้ปั้นละก็ประมาณนี้แหละ ไอ ดี ของผม ไอ ดี พันล้านอายุน้อยพันล้านไม่ใช่หมายถึงเงินนะนี่ครับนี่พันล้านก็ตามชื่อคลิปเลยครับไม่มีคลิปจะลงแต่เราก็อยากจะลงคลิปผมก็จะพยายามตัดให้เร็วที่สุดนะฮะคลิปนี้แม่งล่อไปครึ่งชั่วโมงแล้วที่กูอัดสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ปิดท้ายด้วยปู่โจนดีกว่าคนที่หล่อที่สุดในทีมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเท่านี้แหละก็ตามชื่อคลิปเลยครับไม่มีคลิปลงแต่ก็อยากจะลงคลิปก็ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
Okay.
subscribe ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไปให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ท้ายสุดนี้ไม่ว่าม้ามันจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาซึ่งก็เพราะว่าลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ